ครับ
ข้าพเจ้าพระวานิชวิริโย วิชาแก้กระทู้ธรรม ประโยคนักธรรมชั้นตรี สอบณวัดพิกุลทอง วันพฤหัสบดีที่ 25 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 กัมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความสุภาษิตแห่งกระทู้ธรรม สุภาษิตที่ได้ลิขิตไว้ณเบื้องต้นพอเป็นแนวทางแห่งการศึกษาต่อไป คำว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ก็เพราะว่าเป็นกรรมที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่วในตัวเรา และสัตว์โลกที่เกิดมาใช้กรรมร่วมกันในโลกนี้ ก็เพราะว่าเป็นกรรมที่ตัวเรากระทำมาในชาติที่แล้ว มีทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว ทำกรรมดีก็ส่งผลดี ทำกรรมชั่วก็ส่งผลตกไปในที่ไม่พึงประสงค์ เพราะเป็นกรรมที่ตัวเรา หรือสัตว์โลกที่ได้กระ ทำกรรมไว้กับผู้อื่น หรือสัตว์โลกทั้งหลาย จนกำเนิด จนกรรมนั้นติดตัวเรามาในชาตินี้ ฉะนั้นบุคคลทั้งหลายควรหมั่นทำกุศลไว้ให้มากๆ เพื่อให้กรรมหนักนั้นเป็นกรรมเบา หรือไม่ก็ควรงดทำความชั่วเพื่อจะไม่ได้เป็นเวรเป็นกรรมต่อกันและกันในชาติหน้า เพื่อจะได้ตกไปในที่ชอบ หมายถึงที่ที่มีแต่สิ่งดีๆ ที่สวยงาม เพื่อไม่ให้ตกไปในที่ชั่วหรืออบายภูมิ ดังนั้นสัตว์โลกทั้งหลายควรหยุดสร้างเวรสร้างกรรม ให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆ ที่เคยสร้างเอาไว้ สิ่งที่ไม่ดีก็ให้ทิ้งเอาไว้ข้างหลัง อย่าหันกลับไปมองหรือรื้อฟื้นออกมาเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ หรือเป็นเครื่องบาดหมางกันและกัน ใครทำกรรมดีก็ส่งผลดีทั้งชาตินี้และชาติหน้า ใครทำกรรมชั่วก็ส่งผล ในสิ่งที่ไม่ดีทั้งชาตินี้และชาติหน้า ในกรรมของแต่ละคนที่ได้กระทำไว้ของแต่ละคน จึงได้ ชื่อว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สมดังสุภาษิต ที่มาในขุททกนิกายธรรมบทว่า กัญญาณการี กัญญาณัง ปาปการี จะปาปกัง ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คำว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว หมายถึงการก่อกรรมดีและกรรมชั่ว หมายถึงการกระทำของบุคคลแต่ละคน บางคนไม่เหมือนกันคิดต่างกัน บางคนคิดทำแต่กรรมชั่ว หาทางตกไปแต่อบายภูมิ บางคนคิดทำแต่กรรมดี หาทางไปเจอแต่สิ่งดีๆ สมดั่งใจที่นึกถึงแต่สิ่งที่ดีๆ เพื่อวันข้างหน้าสดใสในอนาคตของแต่ละคนในสิ่งที่ตนได้สร้างสมและกระทำเอาไว้ เพราะว่าเขาไม่อยากจะสร้างเวรสร้างกรรมให้ติดตัวเขา ไปในชาติหน้า ดังนั้นคนเราควรมีการให้อภัยซึ่งกันและกัน แค่นี้สัตว์โลกก็อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สมดั่งใจ สรุปความว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว เพราะเป็นการกระทำของตัวเราเอง ไม่ใช่ผู้อื่นที่กระทำให้เรา เป็นกรรมที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อความต้องการในอารมณ์ บุคคลทั้งหลายมีทั้ง กรรมดีและกรรมชั่วของแต่ละคนที่ได้ ก่อขึ้นมาในแต่ละชาติ เมื่อเกิดในแต่ละชาติ จึงต้องรับกรรมนั้นไป จึงได้ชื่อว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ในกรรมที่เราก่อ สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นเป็นนิกเขปบทเบื้องต้นว่า กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ